คำประกาศเกียรติคุณ นายสวัสดิ์สิงห์ประสิทธิ์ หรือสัญญาจุฬาภรณ์ ศิลปินมรดกอีสาน สาขาวรรณศิลป์ ประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ประจำปีพุทธศักราช 2551 นายสัญญาสิงห์ประสิทธิ์ หรือสัญญาจุฬาภรณ์ หรือสันศิลปประสิทธิ์ คือคนคนเดียวกัน เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2476 ที่ตำบลกกบก อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ในวัยเด็กระเหเร่ร่อน หลังจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 ที่โรงเรียนเทศบาล 2 สวนสนุก แล้วได้ตามพี่สาวไปเรียนประถมศึกษาชั้นปีที่ 2 ถึง 3 ที่อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรียนที่จังหวัดตรัง แล้วมาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 5 ที่โรงเรียนสงเคราะห์ประชา จังหวัดสงขลา ยังไม่จบมัธยมศึกษาตอนปลาย มีเหตุให้ต้องออกกลางคัน
เด้อลาเอาของมานำแน่
ด้วยการชื่นชอบงานประพันธ์และบทเพลงมาตั้งแต่ยังเด็ก จึงมีผลงานซึ่งเป็นบทเพลงจำนวนมาก เพลงแรกที่ได้บันทึกเสียงคือ น้ำมนต์น้ำตา โดยสมยศทัศนพันธ์ เป็นผู้ขับร้อง และมีโอกาสร่วมแต่งเพลงกับครูสมยศอีกหลายเพลงเป็นต้นว่า ทำคุณได้โทษโปรดสัตว์ได้บาป เสียงขลุ่ยระทม และยังได้ขับร้องบันทึกเสียงเพลงแรกชื่อ วิญญาณรัก และป่าเหนือลำลึก สมัยนั้นถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควร
เมืองนาสามาคักให้อยากรู้จัก
ผลงานสร้างชื่อที่มีคนรู้จักแต่งโดยใช้ชื่อสจุฬาภรณ์สัญญาจุฬาภรณ์คือเพลง แม่ หรือพระคุณแม่ ลาก่อนบางกอก สมคักแท้นอ ขับร้องโดยไวยพจน์เพชรสุพรรณ
แม่ แม่แม่จ๋า
เซิงสวิง หนุ่มเมืองเลย ขับร้องโดยพนมนพพร
มาเด้อลาใส่อำผ้าแขนอ่อน มามวนลำฟ้อนเอวอ่อนอ่อนเด้อลา
กระท่อมชาวไร่ สาวสน ขับร้องโดยทูลทองใจ
ที่นี้ไม่มีสมบัติพัสถาน ที่จะบันดาลวิมานห้องหอ
ดอกฟ้าเวียงจันทร์ ขับร้องโดย หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์
ข้ามโขงไปว่าวเจ้าสาวเวียงจันทน์ แม่ช่างงามเจิดฉันผิวพรรณดังท้องทาบทา
ดำคีหลี อีสานบ้านเฮา ขับร้องโดย นกน้อยอุไรพร
น้องดำขี้ลีอย่าเฝ้าขี้เมื่อกา
หนุ่มอุบล และพ่อม่ายเมียหนี นพดลดวงพรเป็นผู้ขับร้อง และยังมีบทเพลงต่างๆอีกหลายบทเพลง
เอ้ย อดเด้อใจบัดเหลียวเห็นสักกะเส้นสิเป็นบา
สิ่งที่ประทับใจคือได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าเฝ้าในงานสังคีตะมงคลทรงพระราชนิพนธ์เพลงครบ 20 ปี ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต รางวัลเกียรติยศที่ได้รับคือ รางวัลเสาอากาศทองคำของสถานีวิทยุเสียงสามยอด และเพลงที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ เพลงยอดนิยมยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช 2518 คือเพลงฝากฟ้าสั่งลม ขับร้องโดยผ่องศรีวรนุช
งาม ฝากสี
สัญญาจุฬาภรณ์สามารถนำรูปแบบเพลงพื้นบ้าน รวมถึงหมอลำ มาประยุกต์เป็นลูกทุ่งได้อย่างกลมกลืน มีเอกลักษณ์ และสะท้อนแนวคิดท้องถิ่น อันเป็นพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่บริสุทธิ์ งานของท่านจึงมีกลิ่นอายความเป็นท้องถิ่นพื้นบ้าน อย่างมีเสน่ห์ชวนฟังเป็นที่สุด
สถาน
นายสัญญาสิงห์ประสิทธิ์ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินมรดกอีสาน สาขาวรรณศิลป์ ประพันธ์เพลงลูกทุ่ง ประจำปีพุทธศักราช 2551 จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มีเพียงกระท่อมไม้ไผ่ ของชาวไร่ มอซอ สงสารโปรดรอพี่เถิดทูลหัว